เพิ่งจะรู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจ ว่าจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ โลกช่างดูเงียบงัน วันเหล่านั้นไม่อาจย้อนมา วันนี้ไม่เหลือใคร มีแต่ตัวฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหา ตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไปก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหมได้โปรดอย่าทิ้งรักไปเลย อาจจะจริง ที่ฉันเอง ยังไม่เข้าใจ จึงทำให้เธอผิดหวังแล้วร้องไห้ อยากจะขอ เธออย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวฉันได้หรือเปล่า เมื่อก่อนนี้เคยมีเธอคอยปลอบฉันเมื่อเจ็บช้ำมา วันนี้ไม่เหลือใคร มีแต่ตัวฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหมคนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไปก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหมได้โปรดอย่าทิ้งรักไปเลย
แค่นี้ก่อน